มาต่อ <laughs> หนึ่งนี่แม่เพิ่นอยู่ ก็เลยนี่ บ่ได้นี่สิแกะไว้แกงมื้ออื่นพู้นเด้ ต้มไว้แล้วก็สิแกง สิไปแกงอยู่กรุงเทพเด้อ บ่ได้แกงอยู่บ้าน อันมีดอก ดอกหมากบวบแล้ว มีดอกหมากบวบแล้ว มียะนางแล้วแม่เลาปลูกไว้ แล้วก็มีบักอึ แล้วก็มีอิหยังเครื่องมันสิไปซื้อเห็ดใส่ สิไปแกงอยู่กรุงเทพ แต่ว่าสิต้ม ต้มไว้ก่อน คืนนี้ก็สิต้มแช่ตู้เย็นไว้ก่อน แล้วสิไปแกงมัน อย่ามันเป็นหน่อไม้ค้างคืนหั้นนะ อย่ามันบ่แซ่บ อันนี้ก็สิต้มไว้ก่อน ไปหาแล้วเท่านี้แหละ อันนี้ข้อยว่าแหนงมันเนาะต้มแซ่บเฮ็ดแซ่บแต่อันนี้บ่ปานใดอันใหญ่โพดอัน ข้อยว่าอันนี้อันอันนี้ทุบทุบทุบแล้วก็แกงอะแซ่บอันนี้มันสิบ่แซ่บปานใดมันใหญ่แล้ว สิไปแกงสู่หมู่กินนำอยู่กรุงเทพ ไปหามาบ่หั่น นี่ไหม กำลังแซ่บ กำลังพอดีแซ่บ แหนงส่ำนี้ อันมื้อก็สิไปล้างๆแล้วก็ทุบๆๆๆๆบ่ต้องบ่ได้จักเอาเด้ทุบ มันจั่งแกงแซ่บ ก็สิไปเอาหมากบวบอยู่สวน มันเพิ่นนำอยู่สวนแม่ สิเอามาแกงใส่แหน่ ลืมมารีวิวอัน เดี๋ยวแกงหน่อไม้แล้วก็สิกินบักพริกพวน บักใหญ่หน่วยบักใหญ่นี่ ไปเอามาอยู่หนอง อยู่หนองสระหม้องไปหาหน่อไม้ หน่อไม้จั่งซี้บ้าน พี่เพิ่นบ่ค่อยกินปานใด อั่นมีแต่ข้อยแหละไปมาแล้วข้อยก็ไปหามากิน แม่เพิ่นก็บ่กิน เพิ่นว่าเพิ่นกินแล้วปวดขา ข้อยละมัก เวลาข้อยมาน่ะโอ๊ย ต้องไปให้ได้ต้องไปเลยหาหน่อไม้บ่ซั้น บ่ได้แกงก็บ่มีผู้ใดกินนำเดะ กินแต่อ้ายเพิ่น เพิ่นเพิ่นบ่ค่อยมีไผกินนำ ของเพิ่นบ่แม่นอีสานเนาะ บ่แม่นแบบคนอีสานคนลาวจั่งซี้บ่แม่น เพิ่นบ่กิน แต่ว่าอ้ายเพิ่นกินนำหมู่ได้ทุกอย่าง ตำบักหุ่ง แกงหน่อไม้จั่งซี้ ต้มแซ่บจั่งซี้เบ้อ ไปแล้ว
บี
<laughs> หน่อไม้ไผ่บ้านหน่อไม้ไผ่บ้านบ่แม่นหน่อไม้ไผ่ป่าเด้อนี่เด้อ หน่อไม้ไผ่ป่าพุ่น ผัดเมืองเมืองลาวแล้วเอาเบี้ยมันมาปลูกเด้อคันอยากมี บ้านเจ้ามันบ่มีอ่ะ มีแต่บ้านข่อยอุดมสมบูรณ์ หน่อไม้เอ้ยข้าวเอ้ยปูปลาหน้าน้ำเอ้ยอันนี้ก็สิเริ่มมันแล้วล่ะ เพราะว่าอัน อันเกี่ยวข้าวแล้วอ่ะก็เริ่มมันแล้วปลาก็มันข้าวก็ เขากินข้าวใหม่เอ้ย อีปูมันว่าซั่น จีจีจีเนาะ จีจีแล้วกันข้าวเหนียวเอาเกลือโรยจักหน่อยข้าวเหนียวจำเป๊ะ เบิ่ง ฟินเลยแล้วเอาอันพิซซ่ามาแลกก็บ่ยอม บ้านข่อยนะเดี๋ยวข่อยเมือเมืองลาวข่อยสิถ่ายให้ซุเจ้าเบิ่งว่าหน่อไม้บ้านข่อยพวกบรรยากาศเป็นจั่งใดสิว่าบ่อยากมาอยู่แนวใดเมืองลาวอุดมสมบูรณ์ อู้หน่อนี้คือใหญ่แท้วะ โอ้ ใหญ่คัก ส่ำแขนแล้ววะใหญ่เติบ เดี๋ยวตอนแกงมุ้ยสิบอกวิธีแกงมันบ้านมุ้ยเขาแกงกันใดแกงอยู่คือเพิ่นแกงบ่คือบ้านมุ้ยดอก มุ้ยสิแกงแบบบ้านมุ้ย ใส่ข้าวเหนียวหลายๆข้าวเบื่อน่ะนะข้าวเบื่อเอาไปมามาจักหน่อยแล้วก็ตำใส่กับบักพริก ใส่น้ำย่างๆแบบหลายๆ แซ่บ กินแต่น้อยเท่าใหญ่แกงหน่อไม้ เวลาไปหามาแกงแล้วก็เอิ้น กันมาซุ่มแซวแล้วบัดนี้ ม่วนกุ๊บบ้านข้อยนะ เวลาอั่น เพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วนะบ้านข้อย เพิ่นก็อั่น ซุ่มแซวกันแล้ว ม่วนกุ๊บเต็มอยู่บ้านพู้นแหล้ว กินหยังก็เอิ้นกันมากินซุมกัน แต่บ้านอ้ายเพิ่นนี่เงียบเนาะบ่มีบ่ค่อยมีซุมมีแซวปานใด บ้านหมู่นี่โอ๊ยเอาแล้วแล้วว่าแต่แล้วข้าว บ่ทันได้แล้วซ้ำมื้อปั่นน่ะก็บ่เบิดทั้งเป็ดทั้งไก่ทั้งเหล้าทั้งเบียร์ ม่วนตั้งแต่มือปั่น โอเคเด้อ เดี๋ยวบัดแกงสิถ่ายให้เบิ่งใหม่เด้อว่าอันคนลาวเขาแกงกันหน่อไม้เขาแกงจั่งใดเดี๋ยวอัน มือไปดังไฟก่อน บ๊ายบาย ถ้าเบิ่งต้นแกง